สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NeKoDagSolt กับผมโซละเจ้าเก่าเจ้าเดิม มาต่อกันในบทที่ หก Emergency กันต่อนะครับ เข้าเรื่องกัน หนึ่งชั่วโมงหลังจากเริ่มภารกิจ ผู้การช่วยเหลือทีมในเกมในการถอนกำลัง แต่ เอ สิบหก ยังไม่กลับมาด้วย ขณะเดียวกันบนเส้นทางขนส่ง sector เอส ศูนย์ แปด อัลเคมิสยังสู้กับ เอ อาร์ สิบห้า อยู่ ไม่ให้ เอ อาร์ สิบห้า ไปไหนได้ เพราะที่สู้อยู่ตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ เพราะ เอ อาร์ สิบห้า เป็นตัวปล่อยสัญญาณรบกวนทำให้ฝ่ายกิฟฟินจะสื่อสารกันไม่ได้ ที่ฝั่งของ เอ สิบหก เฮเลียนติดต่อเข้ามาจึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พอเฮเลียนทราบเรื่องจึงคิดแผนใหม่ จึงสั่งผู้การให้ส่งซบทูเข้าพื้นที่รบกวนสัญญาณ เพื่อส่งต่อคำสั่งให้คนอื่นๆ ไปยังจุดถอนกำลัง ส่วนผู้การคุมกองทัพทีดอสู้กับกองทัพแซนด์วิชที่อยู่รอบนอกเพื่อเปิดทางให้ซบทูเข้าไปได้ ขณะเดียวกันที่เส้นทางขนส่งใน sector เอ ศูนย์ แปด มันจบแล้ว เอ อาร์ สิบห้า คนใกล้ตายอย่างแก ควรเลิกดิ้นรนได้แล้ว สภาพแกตอนนี้ก็ไม่ได้ดีเดย์ไปกว่าฉันหรอก ทหารของแกที่ป้องกันอยู่รอบนอก ถูกผู้การฆ่าเหี้ยนหมดแล้ว ถ้าหากกิฟฟินจะฝ่าออกไปได้ มันก็แค่ขึ้นอยู่กับเวลา แต่ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ต่างหากคือสิ่งที่ฉันต้องการ มันถึงเวลาที่แกต้องส่งตัวใยนั่นมาให้ฉัน ถ้าไม่อยากให้ฉันฆ่าแก เพราะตอนนี้ฉันหมดความอดทนแล้ว โอเคมิส ฉันว่าแกเข้าใจผิดอยู่ ฉันไม่เคยบอกเลยสักนิดว่า เอ็ม โฟร์ เอ วัน อยู่กับฉัน ฮะ เข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว <laughs> แกนี่มันน่าสนใจจริงๆ เอ อาร์ สิบห้า สุดยอดจริงๆ แกนี่มันไร้กาจและเป็นจอมหักหลัง นี่แหละความโรแมนติกที่ฉันกำลังตามหาอยู่ แต่น่าเสียดายที่มันจะจบในไม่ช้า การฆ่าโดยมีแค่แกอยู่คนเดียว ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม มันค่อนข้างจะน่าเบื่อน่ะ
อยากได้ผู้ชมหน่อยไหมล่ะ พูดอีกสิเปรต แหกปากพูดอีกสิ พูดอะไรสักหน่อยสิ อีดอกทอง อย่าคิดว่าจะได้ตายง่ายๆแค่นี้นะ
พอได้แล้วศพทู อย่าไปเสียเวลากับศพเลย
เฮ้ย เฮ้ย โทษที พอดีมันตึงนิดหน่อย เขาลืมตัวนะ
<sighs> สมเป็นเธอจริงๆ ถ้าไม่ทำอย่างนั้น ฉันคงคิดว่าเธอเป็นแค่ดัมมี่แน่ ซบทูเงียบลงและเข้าสวมกอด เอ อาร์ สิบห้า
ในที่สุดก็เจอเธออีกครั้ง เอ อาร์ สิบห้า
ทำไมเธอถึงต้องทำตัวประหลาดขนาดนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าฉันตายแล้วซะหน่อย ที่สำคัญกว่าคือ เธอหาฉันเจอได้ไง เอ็น สิบหก ยัดความคิดบ้าๆให้เธอใช่ไหม
ที่นี่คือสนามรบนะ ทุกอย่างที่เราทำมันก็เสี่ยงหมดแหละจริงไหม พาราบุริอิไม่ได้ตัดทุกอย่างออกหมดหรอกนะ เอ อาร์ สิบห้า ตราบใดที่เราทุกคนยังอยากพบเธอ
เอ อาร์ สิบห้า ถึงกับพูดไม่ออก
ไม่ต้องกังวล หน่วยของเราที่ถูกตรึงกำลังโดยทหารของอัลเคมิสตอนนี้ได้เริ่มล่าถอยแล้ว เราไปจากที่นี่กันเถอะ ไม่เดี๋ยวค่อยหาที่ซ่อนให้เธอ หลังจากที่เราทำให้มั่นใจว่าเส้นทางถอนกำลังจะปลอดภัย
ขอโทษ แต่ตอนนี้ฉันยังกลับไปไม่ได้ เอาไดนี้ไป ข้อมูลทั้งหมดที่ฉันรวบรวมมาอยู่ในนี้ รวมถึงที่ซ่อนของ เอ็ม โฟร์ ด้วย แล้วก็สิ่งที่ฉันอยากจะบอกกับพวกเธอทุกคนด้วย
เอ อาร์ สิบห้า พูดเรื่องอะไรอยู่นะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเขาจะพาเธอไปที่ที่ปลอดภัย และ สิบหก แลบจะหาวิธีรักษาเอง แถมคุณเฮเรียนเองก็บอกว่าสาเหตุที่พาราปุริอิแพร่กระจายไปไม่ใช่ความผิดของเธอ ฉะนั้นเธอไม่ได้โดนลงโทษแรงหรอก
นั่นไม่ใช่ปัญหาหรอกนะซบทู เธอยังไม่เข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้มันน่ากลัวแค่ไหน อัลเคมิสก็แค่รองผู้บัญชาการในสถานการณ์นี้ ถ้าเราไม่หยุดคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี่แล้วก็ พวกสวิตจะฆ่าทุกคนที่นี่
ศัตรูที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ เรารับมือกับยายนั่นไม่ไหวจริงๆเหรอ
ดูจากสภาพเราตอนนี้ ไม่ไหวแน่ เพราะงั้นฉันจะไปพบยายนั่น นี่เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยทุกคนได้
เอ อาร์ สิบห้า เธอกำลังโทษตัวเองที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นเหรอ
ฉันแค่พูดข้อเท็จจริง ซบทู ฉันไม่ได้ทำไปเพราะว่าฉันรู้สึกผิด หรืออะไรเทือกนั้นหรอก ฉันสัญญาว่าจะหาทางแก้ไขให้ได้ ฉะนั้น ขอเถอะ เธอหยุดฉันไม่ได้หรอก ฉันทำไปเพื่อเธอ เพื่อ เอ็น สิบหก และ เอ็ม โฟร์ เอ วัน และเพื่อทุกๆคนที่นี่
งั้นสัญญากับเขาก่อนสิ ว่าเธอจะไม่ทำอะไรโง่ๆ สัญญาได้ไหม เอ อาร์ สิบห้า
ฉันจะทำในสิ่งที่ต้องทำ รีบไปได้แล้ว ซบทู ไปจากพื้นที่รบกวนสัญญาณซะ เอ็ม โฟร์ รอเธออยู่ ปกป้องเธอให้ได้ ฉันฝากด้วยนะ ซบทูติดต่อถึง เอ็น สิบหก รายงานเรื่องของ เอ ไอ สิบห้า แต่ยังไม่ทันขาดคำ เอ็น สิบหก ก็รับทราบรู้เรื่องอยู่แล้ว เหลือแค่หาตัว เอ็ม โฟร์ และซบทูตอบกลับว่า เอ ไอ สิบห้า ให้ตำแหน่งของ เอ็ม โฟร์ แล้ว จากนั้น เอ็น สิบหก รายงานต่อผู้การให้คุ้มกันซบทูที่กำลังไปช่วย เอ็ม โฟร์ เอ วัน หลังจากนั้นซบทูฝ่าไปถึงที่ซ่อนของ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ได้ ห้วงความทรงจำของ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ไม่ ฉันขอปฏิเสธคำสั่งนี้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เพื่อนควรจะเป็น ถ้าเธออยากให้ฉันเป็นเพื่อน เธอต้องสั่งให้ฉันทำ งั้นฉันจะรอ รอจนกว่าจะถึงวันที่ เธอเต็มใจจะมาเป็นเพื่อนฉัน เธอติดฉันครั้งหนึ่งแล้วนะ เอ อาร์ สิบห้า ฉันจะรอต่อไป ขณะเดียวกันข้างนอกอาคารที่ถูกทิ้งร้าง ในที่สุด เอ สิบหก เอ หนึ่ง ก็พบ เอ อาร์ สิบห้า พยายามเกลี้ยกล่อม เอ อาร์ สิบห้า ให้กลับมา เอ อาร์ สิบห้า เล่าสิ่งที่ตัวเองทำมาตลอด เธอรู้ความจริงของแผนพาราพูอิ และเผลอเปิดระบบรบกวนสัญญาณโดยไม่ตั้งใจ เธอจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง และควักสวิตช์ตัวจุดชนวนระเบิดที่เอามาจากเนเกฟและเล่าแนวคิดของตัวเอง ขอโทษ แต่ฉันเป็นคนที่เคร่งครัดมาก ในความคิดของฉัน แทคติคอลดอควรมีชีวิตอยู่อย่างทหาร และควรตายเยี่ยงทหาร และตายพร้อมกับศัตรูบนสนามรบ เธอไม่คิดว่ามันเป็นฉากจบเข้ากับฉันที่สุดเหรอ หลัง เอ อาร์ สิบห้า โดน เอ สิบหก ตบหน้าสะบัน คราวนี้ เอ สิบหก ต้องออกแรงเกมบังคับ เอ อาร์ สิบห้า ให้กลับมา แต่ เอ อาร์ สิบห้า ก็ขอร้อง เอ สิบหก ให้เธอทำอะไรสักอย่างในช่วงเวลาสุดท้ายของตัวเอง มันไม่มีทางเลือกอื่น ฉันถูกติดตั้งโปรแกรมพาราพูอิอยู่นะ ฉันหันหลังกลับไม่ได้แล้ว และทุกๆนาทีที่เราเสียไปอาจไปถึงจำนวนคนของกิฟฟี่ที่เจ็บมากขึ้น ให้ฉันทำอะไรสักอย่างเถอะ เอ สิบหก ให้ฉันทำอะไรบางอย่างให้เธอ ในช่วงเวลาสุดท้ายของฉัน เอ อาร์ สิบห้า แล้วฉันจะอธิบายเรื่องนี้ให้ซบทูแล้วก็ เอ็ม โฟร์ ยังไง ก็บอกพวกเธอไปว่าฉันไปทำตามความปรารถนาสุดท้ายของฉัน กลับที่ฝั่งของผู้การ เนเกตติดต่อมาในสายระหว่างผู้การและเฮเลียน รายงานถึงหน่วยสอดแนวบางกลุ่มในระยะสัญญาณรบกวน ทีม เอ อาร์ ยังติดอยู่ที่นั่น และบอกพิกัดให้ทางนั้นแล้ว ที่นั่นมีทหารสวิตจำนวนมาก เฮเลียนสั่งผู้การป้องกันฐานต่อไป เธอจะส่งเฮลิคอปเตอร์ไปรับที่นั่น ให้ส่งหน่วยทีดอของผู้การตามไปคุ้มกันเส้นทางบินของเฮลิคอปเตอร์ด้วย สามชั่วโมงต่อมาหลังจากเริ่มการถอนกำลัง เอ อาร์ สิบห้า เผชิญหน้ากับสาวน้อย แล้วเรียกว่า Mastermind Mastermind มีอำนาจเหนือกว่า agent สามารถออกคำสั่งทหารมากมาย ด้วยเพียงการขยับมือ เมื่อ เอ อาร์ สิบห้า เรียกเธอและทราบตัวตนของ Mastermind Mastermind จึงปรบมือ และหุ่นลาดตระเวนลอยได้ จากคำบรรยายน่าจะเป็น unit scout ยิงใส่ เอ อาร์ สิบห้า ฉันก็มีชื่อของตัวเองเหมือนกัน ในฐานะหัวหน้าแซนด์วิชทำได้แค่นี้ถือว่ากระจอกมาก หมัดของ เอ สิบหก นะ ยังเจ็บกว่านี้อีก เธอไม่ควรโกหกฉัน เธอเป็นคนที่มีนิสัยตรงไปตรงมา นั่นเป็นเหตุผลที่เราเลือกเธอ ให้มาเป็นหนูทดลองของพาราพูอิ ฉันอุตส่าห์เชื่อว่าเธอจะรักษาคำพูด ว่าเธอจะพา เอ โฟร์ เอ วัน มาให้ฉัน ฐานข้อมูลของแกควรอัปเดตบ้างนะอีสาวน้อยเทคโนโลยีของ สิบหก แลบ เหนือกว่าที่แกคิดไว้มาก แม้ว่าจะเป็นพาราฟูอิ ก็ไม่สามารถควบคุมฉันได้หรอก ยิ่งไปกว่านั้น บุคลิกที่เรามีมันก็แค่หน้ากากบังหน้า เราจะปลอมเป็นใครก็ได้ ถ้ามันเพื่อการล้างแค้น เพื่อล้างแค้น ที่เรายอมสละชีพตัวเองเพื่อทำสิ่งที่เหนือกว่าคำสั่งที่ได้รับเป็นอะไรที่น่าประหลาดจริงๆถูกเผง ไม่แปลกเลยที่แกจะมองว่ามันน่าประหลาด จนถึงตอนนี้แกสร้างความชิบหายมากเท่าไหร่แล้ว มีเพื่อนฉันกี่คนแล้ว ที่ต้องเจ็บเพราะแก ฉันแค่ทำสิ่งที่ฉันเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ถูก นี่คือสงคราม คุณหนูแห่งแซนด์วิชเอ๋ย นี่ไม่ใช่เกมกระดานที่หนูจะเล่นตอนอยู่ที่บ้านนะทุกคนต้องแลกด้วยชีวิตจริงๆถ้าทั้งหมดที่พูดมายังไม่เข้าใจอีก เดี๋ยวฉันจะสอนวิธีให้ง่ายให้เอง ตัวจุดชนวนระเบิด ระเบิดพวกนั้นเตรียมเพื่อจัดการฉันสินะ คราวหน้าแยกให้ออกระหว่างสนามรบและโต๊ะเจรจาแต่คราวนี้ช่วยตายทีเถอะ มัน ไม่มีความหมายใดๆสำหรับฉัน เรื่องนั้นฉันรู้อยู่แล้วแต่ฉันต้องการจะบอกตายหาซะเถอะอิสวะแซงวิช เธอรู้อะไรไหม เอ็ม โฟร์ เอ วัน ครั้งแรกที่ฉันลืมตาขึ้นมาในโลกนี้ ฉันเต็มไปด้วยความอยากรู้และความตื่นเต้น ฉันไม่ใช่แค่ทีดอที่ถูกผลิตจำนวนมากของ ไอ โอ พี ฉันเป็นทีดอระดับ elite ที่ถูกพัฒนาโดย สิบหก แล็บ ความฝันที่ฉันต้องการที่สุดก็คือได้ทำภารกิจอันทรงเกียรติและได้เป็นเพื่อนกับทีดอที่เก่งๆมากมาย ตอนนั้นฉันเชื่อเสมอว่าตราบใดที่ฉันพยายามอย่างหนักสักวันฉันจะต้องเป็นคนสำคัญแน่ แต่จากนั้นไม่นานคำสั่งของฉันก็มาถึง ฉันจะต้องคำสั่งของเธอและต้องติดอยู่กับทีม เอ อาร์ ใหญ่เพี้ยนขี้วายวายอย่างซบทู คนล่าเริงและบ้าระห่ำอย่าง เอ็ม สิบหก แล้วก็เธอที่ตัดสินใจอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ความเป็นไปได้ทั้งหมดที่ฉันคิดถูกทำลายหมดสิ้น ฉันเกลียดพวกเธอทุกคนแต่ฉันไม่มีอำนาจจะฝ่าฝืนคำสั่งของฉันได้ แต่ไม่ว่ายังไงมันไม่สำคัญแล้ว เพราะสิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่พูดและทำหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆและสักวันเธอก็ต้องการฉันเอง ไม่ว่าเธอจะเป็นคนยังไงตราบใดที่เธอต้องการฉันตราบใดที่ฉันพบคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง ฉันก็รับได้การที่ต้องละทิ้งตัวเองฉันใช้ประโยชน์จากความใจดีของเธอและทำในสิ่งที่เลวร้าย ฉันขอโทษจริงๆ จนถึงช่วงเวลาที่ฉันต้องจากเธอไป ฉันถึงรู้ว่าความฝันที่ฉันต้องการ มันสมบูรณ์ตั้งนานแล้ว ฉันดีใจมาก ที่ได้พบทุกคนและได้ทำหลายๆอย่างด้วยกันตลอดเวลาที่ผ่านมา นี่เลยเป็นเหตุผลที่ฉันต้องทำอะไรบางอย่างตราบใดที่ฉันสามารถซื้อเวลาให้พวกเธอได้ ถึงแม้ได้แค่ไม่กี่วินาทีหรือตราบใดที่ฉันสามารถช่วยเพื่อนของฉันได้ ถึงแม้จะแค่คนเดียว มันคงเป็นการชดเชยที่ไม่ได้ดีไปมากเท่าไหร่เพราะไม่ได้พบกันตัวต่อตัว แต่ฉันมั่นใจว่าเธอจะยอมรับมันผ่านวิดีโอนี้ เอฟ โฟร์ เอ วัน ฉันก็ชดเชยสิ่งที่ติดค้างเธอเรียบร้อยแล้วนะ ฉันพูดถูกไหม นี่คือคำขอสุดท้ายของฉัน งั้นตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ติดค้างอะไรกับโลกใบนี้แล้ว แต่ฉันหยุดนึกสภาพตอนที่เธอร้องไห้ตอนที่เห็นวิดีโอนี้ไม่ออกเลย ก็เพราะเธอเป็นคนอ่อนแอนี่นะ ฉันขอรับคำสั่งจากคนที่อ่อนแอแบบนี้มาตลอดได้ยังไงเนี่ย จริงๆเลย เพื่อจะพาซวยไปอีกกี่ครั้งกันนะ ฉันควรจะเกลียดเธอ ถูกไหม แต่น่าเสียดาย มันถึงเวลาที่เราต้องจากกันแล้ว เอฟ โฟร์ เอ วัน ไม่มีเวลาคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องนี้แล้ว เธออาจจะเศร้า อาจจะโกรธ อาจจะจำฉัน หรืออาจจะลืมฉัน ไม่ว่ายังไงจะเป็นแบบไหนก็ตาม แค่ขอให้ความทรงจำนี้เป็นกำลังให้กับเธอ หวังว่าจะทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย เพื่อนของฉัน เอ อาร์ สิบห้า ทำ ทำไม หลังจากนั้นไม่นาน พี เอ สิบหก เอ หนึ่ง ก็ลากฉันกลับเข้าไปในเฮลิคอปเตอร์ ในเวลาเดียวกัน เสียงใบพัดของเฮลิคอปเตอร์มันน่ารำคาญมากเป็นพิเศษ เมื่อเทียบกับเสียงของระเบิด เสียงของอาคารที่กำลังถล่ม และเสียงโห่ร้องของเหล่าทีดอร์กิฟฟิน เสียงพวกนั้นทำให้บางสิ่งที่ลึกอยู่ในใจของฉันถูกทำลาย ความปรารถนาเล็กๆ คำสัญญาของเพื่อนสนิท และหน้ากากที่ถูกสวมโดยวิญญาณ ขณะเดียวกันที่อีกฝั่ง ชี้แจงนิดๆ จากนี้ไปหัวหน้าซันบิดจะเรียกสรรพนามของมาสเตอร์ไมล์ว่าคุณหญิงนะครับ คุณหญิงคะ ดิฉันได้ตรวจสอบบันทึกการรบของคุณหญิงแล้วค่ะ เอ อาร์ สิบห้า ระเบิดภายในอาคาร ซึ่งทำให้หน่วยรบที่เหลือของนายท่านไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกต่อไปแล้วค่ะ นอกจากนี้ทหารกิฟฟินล่าถอยออกจากพื้นที่หมดแล้วค่ะ ฉันขอโทษเอเจนต์ ฉันล้มเหลว คุณหญิงไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องขอโทษเลยค่ะ ทั้งหมดเป็นเพราะความไม่ได้เรื่องของดิฉันเอง ดิฉันควรจะส่งพวกหัวหน้าไปช่วยคุณหญิงมากกว่านี้ ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่า เอ็ม โฟร์ อยู่แค่เอื้อมมือของคุณหญิงแล้วแท้ๆ แต่ตอนนี้คุณหญิงน่าจะเข้าใจแล้วว่าสงครามไม่สามารถชนะได้ด้วยพลังที่เหนือกว่าเพียงอย่างเดียว เธอรู้มาตลอดเลยเหรือว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น ไม่ใช่สิ่งที่คุณหญิงเชี่ยวชาญค่ะ มันเป็นเหตุผลที่พวกเราอยู่ที่นี่ เสียทหารนิดหน่อยก็คุ้มค่า ถ้าเพื่อให้คุณหญิงเข้าใจถึงเรื่องนี้ พวกที่ตายไปยอมสละชีวิตตัวเอง เพราะเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือเปล่า พวกนั้นตามสิ่งที่คุณหญิงสั่งและต้องการ เช่นเดียวกับพวกเรา ดังนั้นแล้ว คุณหญิงคะ โปรดสั่งพวกเรามาได้เลย ใช้พวกเราให้เต็มที่เพื่อสิ่งที่คุณหญิงต้องการ ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีในสิ่งที่ เอ อาร์ สิบห้า พูด ฉันอยากถามเธอมากกว่านี้จัง ที่ฉันตรวจสอบดูแล้ว ดูเหมือนว่าดัมมี่ของคุณหญิงถูกทำลายไปพร้อมกับแรงระเบิดแล้วค่ะ ดิฉันคิดว่าไม่น่ามีใครรอดจากแรงระเบิดขนาดนั้นได้แน่นอนค่ะ น่าเสียดายจริงๆ และภารกิจของเธอเป็นยังไงบ้างเอเจนต์ เป็นไปได้ด้วยดีไหม เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ เพื่อเป็นการทดแทน เอ อาร์ สิบห้า ที่ดอกกิฟฟี่ตัวอื่นๆ ถูกติดตั้งพาราพูอิเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากการตรวจสอบแสดงให้เห็นว่าคลื่นรบกวนสัญญาณประสบความสำเร็จในการถ่ายโอนโมดูลรบกวนสัญญาณแก่เป้าหมายได้ ดังนั้นภารกิจจึงถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนจะเริ่มใช้เมื่อไหร่นั้น ดิฉันขอแนะนำให้รอไปก่อน จนกว่าเราจะเริ่มแผนการต่อไปได้ค่ะ เข้าใจแล้ว คราวนี้ฉันจะอดทนรอ จนกว่าจะได้พบกับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน พูดคุยท้ายตอนกันเล็กน้อย ต้องขอขอบคุณคุณเทมที่แปลมาตั้งแต่ตอนแรกสุด จนอนาคตภายภาคหน้าครับ คุณเทมก็มีช่อง YouTube ด้วยนะฮะ ที่มีแปลทั้งเนื้อเรื่อง skin แล้วก็ไปในเรื่องหลักที่ละเอียดกับผมอีกนะ หลักๆก็คือ gameplay ไปตามดูแล้วก็ไปตามกดติดตามเขาได้นะครับ และพิเศษใส่ไข่สำหรับคลิปนี้ รุ่นน้องของผมโฟม ที่มาพากย์เสียง น้องซบทูของเรา ไปติดตามผลงานของโฟมได้ใน Facebook นะครับมักจะลงคลิปฝึกพากย์เสียงการ์ตูนทั้งหลายแหล่และมีมีบ้างเป็นบางครั้ง ส่วนลิงก์ของทั้งสองคนอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ และแน่นอนพวกคุณก็ด้วยครับคุณดู ขอบคุณมากครับที่ดูถึงจุดนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเหมือนเดิมนะครับ สำหรับผู้ชมที่อดทนฟังมาถึงจุดนี้ ตอนต่อไปของเราจะเป็นบทที่เจ็ด Normal เดือดเหมือนเคย เจอกันนะจ๊ะ